ตอนนี้สภากำลังเปิดและถกเถียงในประเด็นใหญ่ร่วมกันอยู่เรื่องหนึ่ง
เรื่องอะไรเอ่ย
นั่นคือพรบนิรโทษกรรมไม่ว่าจะใช้ชื่อในฐานะพรรคร่วมรัฐบาลในฐานะพรรคฝ่ายค้านชื่ออาจจะแตกต่างกันแต่เป้าหมายเรื่องเดียวกันที่สภากำลังตั้งคณะกรรมการมาธิการวิสามัญ
ครับ ครับ
พิจารณา เพื่อหาข้อสรุปร่วมกันว่าจะนิรโทษกรรมแก้ปัญหาความขัดแย้งในประเทศอย่างไรครับ
ต้องบอกว่าเรื่องของออกกฎหมายนิรโทษกรรมไม่ใช่เพิ่งมาคิดในรัฐบาลนี้นะ
อืม
คิดและกำลังจะเคลื่อนใหญ่ในตอนรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแล้ว
ครับ
เกือบจะสำเร็จแล้วเนี่ยถ้าดูรายการ Nation Insight มาตลอดจะทราบว่า
อืม
ติดอยู่นิดเดียวจังหวะนิดเดียว
ครับ
จังหวะตอนนั้นคนชั้นสิบสี่ซึ่งอยู่แดนไกลฮะ
<laughs>
ติดนิดเดียวตอนนั้น
เปรี้ยว
เออทางรัฐบาลมองว่าเปรี้ยวเปรี้ยวแล้วไม่วางใจ
เปรี้ยว ใช่
เลยเก็บในลิ้นชัก
เก็บใส่ลิ้นชักเลย
โอ้เลยกฎหมายนิรโทษกรรมซึ่งเป็นแก่นว่าจะเป็นเรื่องของแก้ปัญหาเรื่องความขัดแย้งนำไปสู่การปรองดองสมานฉันท์ของประเทศเนี่ยต้องเก็บในลิ้นชัก
อืม ใช่
พอถึงรัฐบาลชุดนี้เป็นนโยบายแล้วเป็นเอ๊ะอยู่นโยบายด้วยนะ
ตอนนี้ ตอนรัฐบาลก้าวไกลอ่ะเดินหน้านิรโทษกรรม
อืม
พอรัฐบาลเศรษฐาทวีสินไม่ได้ประกาศเป็นนโยบายนะ
อ่าแต่ของเพื่อ
แต่มันเดินขนานคู่ในในข้อกฎหมายกันไป
ใช่ไหม
ตอนนี้ในร่างกฎหมายที่ตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญขึ้นมาเนี่ย
อืม
คุณ ชูศักดิ์ ศิรินิล
ครับ
อดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยรามคำแหงครับเปลวเทียนให้แสงรามคำแหงให้ทาง
ครับ ทำไมฮะคุณศักดิ์
เป็นประธานกรรมาธิการ
ชุดนี้
ชุดนี้ เอาทุกๆร่างมารวมกันเป็นหนึ่ง
อืม
ดึงสรรพกำลังทุกๆฝ่ายที่มีความเห็นแก้ความขัดแย้งทำให้ประเทศเดินหน้าไปได้มาเป็นหนึ่งในกรรมาธิการ
แล้วจะตลบหลังยังไง
ตอนนี้นะพี่บีเกมของก้าวไกล ชัดเจนไหมก้าวไกลนิรโทษกรรมอะไร
เพราะหนึ่งหนึ่งสองเขาต้องการ
ก้าวไกลไม่ได้มองถึงมิติทางความขัดแย้งอื่นๆนะ
ครับ
ก้าวไกลเดินหน้าอย่างเดียว
อืม
เดินทุกสรรพกำลังมานิรโทษกรรมโดยเฉพาะมาตราหนึ่งหนึ่งสองด้วย
คือก้าวไกลเขาพูดก่อนอันนี้ว่าจะดูเรื่องของไอ้นิรโทษกรรมตั้งแต่ปีสี่เก้า
อืม
คนที่เกี่ยวข้องตั้งแต่เรื่องของไปพัวพันการเมืองถึงแล้วก็เกี่ยวข้องรัฐประหาร
ใคร
มาจนถึงปัจจุบันแต่ว่าพยายามมองว่าที่ผ่านมาเนี่ยนิรโทษนิรโทษกรรมมีอย่างเดียวคือนิรโทษกรรมให้กับคนที่ทำการรัฐประหาร
ของก้าวไกล
เออ
คุณชัยธวัฒน์เนี่ยเป็นคนเดินเกมไปพบกับ
ครับ
จำได้ไหมพระสุวิทย์คุณสุวิทย์อ่ะ
อืมอ๋อเออใช่หลากหลายนะ
คุณจำนะ
พระไอ้
อ่าไปคุยกับทหาร
คุยโมด
ไปคุยกับสว
คุยกับเอ่อจตุตู่จตุพรด้วย
คุยกับจตุพร
ครับ
เห็นไหมเขาเดินหน้าเพื่อนิรโทษกรรมหาแนวร่วมมา
อืม
และมุ่งเน้นหนึ่งหนึ่งสอง
ครับ
ต่อมา ในเนี่ยไม่นิรโทษกรรม บรรดาคนที่ทำรัฐประหาร
เออใช่ไหม
คุณเห็นภาพไหม ฉัน
ในร่างของก้าวไกล
ใช่ฉันจะ พูดง่ายคือฉันจะนิรโทษกรรมคนนี้แต่ไอ้คนนี้ไม่เอามันจะเกิดแรงปะทะ
อ๋อและพอคำสั่งของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
อืม
เมื่อวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมที่ผ่านมาห้ามพูดห้ามเขียนห้ามแสดงความเห็นห้ามเสนอแนะห้ามแก้เรื่องของหนึ่งหนึ่งสองอ่ะ
เออ
ทำให้ ในร่างกฎหมายนิรโทษกรรมดูเหมือนจะปิด ปิดประตูว่าด้วยการนิรโทษกรรมคดีเกี่ยวหนึ่งหนึ่งสองไปเลยนะ
อืม
และก็ในส่วนของแกนนำ เอ่ออย่างเพื่อไทยเนี่ยจะไม่ใส่ไม่พูดถึงเลยประชาธิปัตย์ก็ไม่เอาภูมิใจไทยก็ไม่พูดถึง
ผม ใช่
แล้วจะเคลื่อนแต่ว่าก้าวไกลเขาหวังจะแปรยติ
นี่
ใช่ไหม
พี่พี่วีพูดถูกแล้วที่เราบอกว่าตอนนี้ให้จับตาในเรื่องนี้นะ
ครับ
หนึ่งคือใครไปเป็นกรรมาธิการสำคัญมาก
เพราะเรื่องของกำหนดทิศทาง
มันบอกว่าธงของคุณจะไปแบบไหน สองเครือข่ายของคุณอ่ะ จะเอาด้วยกับคุณไหม
อืม
เพราะฉะนั้นตัวแทนของพรรคการเมืองตัวแทนของประชาชนมันต้องมาจากความหลากหลาย กลุ่มพันธมิตร
ครับ
ต้องมี คุณเห็นนะต่อมากลุ่มกปปส ต้องมี
ต้องมีดิ
อ่าสามกลุ่มเด็กๆของก้าวไกลก็ต้องมี
และที่สำคัญตัวแปรตัวคือภาคประชาชนเขาก็เสนอร่างด้วยนะ
ถูก อ่า
น่าสิ
คู่ขนานกันไป
เป็นหน้าที่ของประธานชูศักดิ์จะรวมร่างนี้
อ่า
แล้วจะตลบหลังยังไงตอนนี้
หลายคนบอกว่าตอนหน้านี้
ครับ
จะปัดก้าวไกลออกจากสารระบบในถนนว่าด้วยเรื่องนิรโทษกรรม
เอาอารมณ์แบบนั้น
อาจารย์ชูเป็น
เป็น
อาจารย์
อ๋อเป็นอ่า
อธิการ
ครับ
รู้เรื่องเด็กรู้เรื่องอารมณ์คน
อืม
บอกว่าเราจะตั้งกรรมาธิการกันทำไม
เออ
ถ้าหากว่าเราปฏิเสธเนื้อหาที่เขาเสนอมาตั้งแต่ต้นโดยไม่ให้เขามามีส่วนร่วมเราทำยังไง
เออทำไงฮะ
อาจารย์ชูก็ใช้วิธีมิติก็คือเอากลุ่มศัตรูที่อยู่นอกมาอยู่ในนี้ให้เป็นมิตร
อ๋อแบบนั้นเหรอ
เอาความคิดของคุณมารวมพลังแล้วเอาเสียงส่วนใหญ่เดินหน้าเข้าไปว่าการมาธิการเป็นแบบนั้น้
โอ นี่ไงก็ต้องนี่
แน่ เพราะฉะนั้นเกมในการมาธิการเนี่ย
ครับ
สำคัญมากดูกันให้ดีนะครับ รัฐบาลนี้ถ้านิรโทษกรรมได้พี่วี
อืมครับ
เชื่อเหอะ คะแนนเสียงในรอบหน้าของรัฐบาลเศรษฐาทวีสินถ้าครบนะ
อ่า
ผมรับประกันดีขึ้นกว่าเดิมเพราะคนที่ถูกกดทับอยู่จากความขัดแย้ง
ที่โดนคดี
ปลดล็อกมาทันที
โดยเฉพาะคดีที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวทางการเมือง
เสื้อแดงจะกลับมาเพราะตัวเองติดล็อกอยู่ไร้การเหลียวแลจากการเมืองใดๆถูกล่อออกมาเสร็จแล้วตัวใหญ่ไปหมดตัวเล็กติดคุกกันอยู่ก็ประพ้นอิสระภาพ
โอ้ ใช่ไหม เสื้อเหลืองล่ะ
เสื้อเหลืองโอ้ตอนนั้นระเนระนาดไม่มีคนเหลียวแลมีกองทุนเต็มไปหมดแต่ต่างคนต่างสู้
ครับ
กลับมาสู่ชีวิตปกติ
อืม
ทรัพย์สินที่ถูกยึดกลับมาปกติพี่วี
โอ้เพราะถ้าถ้าจะเริ่มนับจากสี่เอาเริ่มสี่เก้าเลยกันนะ
เออ ครับ
ในระหว่างสี่เก้าจนปัจจุบันเนี่ยมีเหตุการณ์ทางการเมืองและผู้เกี่ยวข้องที่ถูกต้องคดีที่จากการเคลื่อนไหวทางการเมืองเนี่ยเยอะแยะหมดนะ
อืม เยอะ
โอ้นี่ครับ
แล้วความขัดแย้งเนี่ยทำให้บ้านเมืองเราเดินไม่ได้
ครับ อันนี้อันนี้ยอมรับอันนี้ยอมรับ
ถ้ารัฐบาลตั้งใจที่จะแก้ปัญหาเรื่องพรบนิรโทษกรรม ให้ออกมาและประชาชนมีส่วนร่วมอย่าลืมนะครับ
ครับ
ในการมาธิการนั้นต้องมีภาคประชาชนเข้าไปเกี่ยวข้อง
ตัวอย่างของเอ่อการใช้นิรโทษกรรมเพื่อแก้ความขัดแย้งเนี่ยอย่างน้อยมีความขัดแย้งสองใหญ่ๆในประวัติศาสตร์ที่ยุคใหม่นะ
อืม
หนึ่งของเหตุการณ์ตุลาเหตุการณ์ตุลาเนี่ยก็ปีสองหนึ่ง
อืม
ออกนิรโทษกรรมตรงนั้นถือว่าเป็นนิรโทษกรรมเลยนะจากเหตุการณ์นั้นอันที่สองความขัดแย้งอุดมการณ์ที่แบบโอ้พรรคคอมมิวนิสต์ไทยสู้รบกับทหารจนเกิด
อ่า
หกสิบหกทับสองสาม พลเอกเปรมใช่ไหม
อันนั้น ใช่
โอ้นี่ถือว่าสองเรื่องที่ถือว่าจะเรียกเป็นการนิรโทษกรรมที่จัดการความขัดแย้งที่ success ประสบความสำเร็จนะ
วางปืนจากป่ามาร่วมพัฒนาชาติไทยคุณจำได้ไหมหกสิบหกทับสองห้าสองสาม
ใช่ไหมถูกต้อง ต้อง
ทำให้ความขัดแย้งคลี่คลายเปิดพื้นที่ให้คนที่ขัดแย้งเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาและเปิดพื้นที่ให้คนเหล่านั้นปัจจุบันมาเป็นนักการเมืองแทบหมดเลย
เออ
เอางี้แล้วกัน
ชี้ตัวได้เลยนะ
เออแล้วปัจจุบันน่ะเราจะทำกันยังไงอ่ะ
อืม
เราจะปิดกั้น เราจะให้ปัญหาเหล่าเดิมทับถมไว้
ครับ
หรือเราจะไม่เริ่มต้นนับหนึ่งการนับหนึ่งสำคัญมาก
ใช่
นิรโทษกรรมรอดูว่า เกมของเพื่อไทย ที่บอกว่าดึงสภากำลังของก้าวไกลมาร่วมกันเนี่ยจะเป็นการตลบหลังและก็จะเอาหนึ่งหนึ่งสองเข้าไปด้วยหรือไม่หรือว่าทิ้งหนึ่งหนึ่งสองไว้ปลายซอย
อืม คือถ้าพูดถึงหนึ่งหนึ่งสองก็ถ้าจะเข้าได้เนี่ย
อืม
ก็ต้องมีกลั่นกรองไง
อืม
ว่าอะไรที่เกี่ยวข้องว่าเป็นเครื่องใช้หนึ่งสองเพื่อเครื่องมือทางการเมือง
อืม
หรือว่าคนที่แบบมีความหมิ่นหมิ่นประมาทเรื่องหนึ่งสองโดยตรง
ครับ
ต้องแยกซึ่งถ้าแยกปั๊บเนี่ยมันต้องมีคณะกรรมการกลั่นกรองแยกเห็นว่าไอ้คนเนี้ยถูกกลั่นแกล้งใช้หนึ่งสองในการกลั่นแกล้งหวังผลทางการเมืองคือต้องแยกให้เห็น
อืม ถ้าสภา
ครับ
ถ้ากันมาธิการถ้าผู้ใหญ่ ในบ้านเมือง
ครับ
มีเมตตามีความกรุณาเป็นธงนำเมื่อไหร่ การนิรโทษกรรมผู้ที่กระทำความผิดจากมิติทางการเมืองการมีส่วนร่วมทางการเมืองและมิติอื่นๆมันคลี่คลายได้ง่ายครับดึงคนเหล่านั้นมาเป็นกำลังของประเทศให้ได้ อย่าปล่อยให้ปัญหาเหล่านั้น กัดกินประเทศไทยไปชั่วลูกชั่วหลานจากความขัดแย้ง
ครับกติกาว่าด้วยการออกกฎหมายนิรโทษกรรมถือว่าเป็นหัวใจสำคัญอีกเรื่องหนึ่งนอกจากเรื่องของการความพยายามในการที่จะ ร่างหรือว่ากำหนดแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้นมาเพราะฉะนั้นกติกาเหล่านี้ออกมาอย่างไงผลก็เป็นอย่างนั้นออกมาดี นิรโทษกรรมออกมาถูกต้อง ความสมานฉันท์ในชาติปลองดองก็จะเกิดขึ้นครับ